คำเตือน รายการนี้ไม่จำกัดอายุในการรับชม แต่มีคำหยาบคายหลุดเป็นจำนวนมาก เหมาะสำหรับผู้ที่สามารถแยกแยะอะไรควรอะไรไม่ควรนะจ๊ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fox'n Tri Channel นะฮะวันนี้อยู่กับเกมอะไรคุณโต
อ้าวสามเราเหรอ
เออ ต้องวันนี้ตานายแล้ว
Castle Crasher ครับผมเอาเหรอ Castle Crasher ครับ
เออวันนี้เป็นเกม Castle Crasher แปลตรงตัวก็คือการปะทะของปราสาทซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับตัวละครกูเลย วันนี้อยู่กับผมนะฮะฟ้าแล้วก็ใครครับ
โต้ครับ
เออครับผม
เจอครับ
อ้าวทำไมเสียงไอ้โต้เบาอีกแล้ววะ
เบาเหรอ
เออเนี่ยได้แล้ว เอิร์ธมา
โอเค
เฮ้ย กดโก
กด enter ครับผม พร้อมลุย
อันนี้เราเล่นกันในโหมดอะไรนะ
โอ้ย โหมด
Catcher
Castle Crasher ครับผม
เออ เป็นโหมดตะลุยตะลุยไปด้วยกันสี่คน
พี่โต้ นับถอยหลังแล้วพี่
ไป ตัวละครผมเป็นสีฟ้านะ อันนี้มันบังคับแบบลูกศรกับ ดับเบิลยู เอ เอส ดี ดับเบิลยู เอ เอส ดี นี่คือแบบพวกต่อยเตะกระโดด ลูกศรกระโดดแต่แต่แต่ปรับได้ปรับได้
ดูตัวผมแม่งโคตรล็อกอ่ะ
อะไรอันเนี้ย
ไปทำเจ้า
ไอสัตว์โคตรหนังจีนเลยเฮียตัวการ์ตูนออกจากยุโรปปานนี้ ไป
เฮ้ยต้องรับ quest ปะ
เฮ้ย เอ้า กดอะไรกดอะไรวะ
มีรับ quest ด้วย
กดกด
ไม่มี มันแค่สอนให้เราเล่นเฉยๆ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอาเหรอ
แต่ก่อนตัวผมสีอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมบังคับตัวไหนอยู่วะเนี่ยเอาสีแดงสีแดง
โอ้ เฮียบานแตกแล้วป่านเนี้ย ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ
วิงการเดียมเลวิโอซ่าพี่เคยดูเหรอไอ้อะไรนะเพอร์ซี่แจ็คสันอะ
อ๋อ ไอ้ มันไม่เห็นคุ้นเลยวะ
คุ้นนี่ เนี่ยไปแล้วสี่อัน
เพอร์ซี่แจ็คสันมันวิงการเดียมด้วยเหรอวะ
วิงการเดียม
ทำไมเสียงเหมือนมันเฮอร์ไมโอนี่เลยวะ เอ็นไทเกอร์มาดิ เดี๋ยวหลุด
เอ็นเทเกอร์
เฮ้ย
ฉาก เดี๋ยวตาย
นิ่งโอ้โห
ตัว
หลุดฉากแล้วเพื่อนตาย
ตัวเราเป็นไรวะ
ไม่ใช่คอนหน้าเฮ้ยปีนได้ด้วย
เอ้ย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 
เฮ้ยทำไมมันลงไม่ได้อะ
อย่างซนเลย
เฮ้ยปีน
ไป
ไปกดดีงโน
เออนี่เพื่อนเราเพื่อน
ไอ้บินยิง
เอาเหรอเอาเหรอ
เราเพื่อนเรา
ไอ้พี่พี่ดูดูดูบินยิงอ๋อ
หน้าเอ๋อเลย นี่ยังเจอน้ำแข็งกูเป็นไง
นี่เสกสด
อืมอืมอืมดู อืมใครเป็นพวกใครวะเนี่ย
เงินงอน
ไอ้สัตว์ไงเจออาคูมาเลยสติยังไงวะ
ที่ลองกระโดดฟันดิมันจะเป็นคอมโบ
ไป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 
มึงไม่ตายจริงวะ
นี่โดนสี่คนยำ
โห ดูท่าท่าเหมือนจะแรงทำไมโดนแค่หนึ่งเองวะพี่
เกมนี่แม่งเหมือนแบบพวกแบบพวกเกมคอนโซล พวกแฟมิคอมแฟมิคอมกับเดิน
แบทเทิลสลาร์
ดูภาพใช่ไหม
อยู่แล้วต้องมีคนบอกทางด้วยนะทั้งทั้งที่มันก็เดินได้ทางเดียวนี่แหละ
กลัวเราหลง
เอาดิวะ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 
โอ้โหหงายท้อง
กูตีอะไรอยู่ข้างหลังวะเนี่ย
ดูดูดูคอมโบ
อยากขี่อ่ะ
อะไรพี่
มันไม่มีแบบสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงอะไรเลยวะ
เดี๋ยวก็เจอ
พี่ต้องต้องหม่งเห็ดหรือเปล่า
ไอ้กดดับเบิลนี่ทำอะไรตีแรงเหรอ เฮ้ย
ได้ครับ
มันทุ่มด้วยนะมันทุ่มมันทุ่ม
ทุ่มทุ่มทุ่มจับ จับทุ่มจับทุ่ม
ทุ่มกันใหญ่เลยทีนี้
เฮ้ย
ถ้าถ้า
เยอะเยอะ
เอาเว้ยเอาเว้ยเอา
ถ้าศัตรูนอนอยู่มันจะเป็นกระทืบ
ไป เอาดิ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 ควงตะบองควงตะบอง อืม
บินบินบินดูผมบิน
อืมอืม เก็บตังค์ด้วยเก็บตังค์ด้วยอย่าดึงฉากเดี๋ยวตาย ไอ้เหี้ยเหวี่ยงกันแบบปุ๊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 บเฮ้ยเดี๋ยว
คือ มั่ว
มีมีทำไมเหมือนมีคนเกินมาเลยวะเมื่อกี้
เพื่อนเพื่อน
ไหน
มันเป็นสีขาวไง
อ๋อ อ้าว
ไม่ต้องซื้อ
อ้าว
อ้าวกำลังจะซื้อของเลย
ไม่ต้องซื้อ
อ้าว อ้าวแล้วเมื่อกี้อยู่ตรงไหนอ่ะ
แหมเงินมีเงินมีคนละสองบาทแต่ซื้อของ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
อ้าว
โอ้
อ้าวไปไป
ขวาขวาบูบอสด้วยว่ะ
ถึงยังอ่ะ เนี่ยเหรอไปดิเนี่ยกดดิ ไป ไอเอสเป็ดบินกันไปเครื่องบิน เอาดิ
มันน่าจะโดนกันเองด้วยนะ
ไอ้ เออแล้วดูเพื่อนแม่งตัวละครเหมือนกันเด้เลย
ไอ้ดูมันต่อย ต่อยศพ
มันโคตรโหดอ่ะ
จับทุ่มไปดิจับทุ่มไปดิ โอ้ยโนนนู
แม่งนัวมากอ่ะ
จอมยุทธชอเลี้ยวเฮียง
เฮ้ย
กูไปลุย
เอา
มันเลือก
ตรงฝั่งด้าน
ลิเวียง
มันเลือกมันเลือกสีเดียวกันได้ปะ
นอกได้ปะ เยอะ
จอมยุทธไหนวะพี่
เนี่ย
ๆไม่ได้เลย
มีดบิน
โอ้เลือกสีเดียวกันได้ยังอ่ะ
มีดบิน
มีแต่ลิทิมห่วงไหมเหรอ
แล้วชอลิ้วเฮียงเป็นใครอ่ะ
อาจจะเป็นพ่อของมันจริงๆครับ
เอ้ยรอด้วยอย่าดึงฉาก
เออว่ะเล่นกับคนอื่นแล้วแหลกแฮะ
ลุงนวงหน่อย
อ้าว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 
ถึงชา
อ้าวสีแดงใครวะปล่อยตายเลย
ผมเองอะ
เฮ้ยกูตีอะไรอยู่เอ้ยตัวหาย ตัวหาย
บินบินโอ้บินกันอยู่สามคนแล้วดู
<laughs>
เฮ้ยตัวหาย
พี่ไป
อะไรอยู่หลังบ้านอ่ะ
ไอ้สัส อ๋อ
บินบินดูบิน
ไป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 
วงพิวเอ้ยเก็บเก็บเพื่อนเก็บ
เฮ้ย
อะไรวะ
ยี่ชอบหาตัวเองไม่ค่อยเจอ
เก็บแอปเปิลไม่ทัน
ที่อยู่หน้าบ้านเนี่ย ยางป้าหยิบไปกินเนี่ย
อยากบิน โอ้ยโดนธนูอีกแล้ว
เป็นเขาไม่หยิบสิ
เลือดกูจะครึ่งหลอดแล้ว
คนอื่นเขายังเลือดไม่ลดเลยพี่ เฮ้ยให้สเปคมาสองทีควงพิ้วควงพิ้ว
ไอ้แกมเบิลนิวคอมโบ แกมเบิลนิวคอมโบ
เอมันเตะ
บินได้บินได้
ส่วนอะไรวะ
เฮ้ยอะไรอะ
พี่ต้อง level up ก่อน level up ยัง
อ๋อยัง
ทำไมอัพแล้วอะ
ก็พี่ฆ่าเยอะอะ
ดูเลือดกูดิ ไม่ได้ตีอะไรโดนเขาเลยนะแต่เลือดกูไม่เหลือกันเลยวะ นี่จับทุ่ม
โอ้ <laughs> ไอเราก็บังคับสีเขียวใหญ่เลย
เที่ยวไม่ตายสัก
<laughs>
ก็
ทีวะ
ก็ก่อนหน้านี้เล่นสีเขียวมา
ไอ้หนูเมื่อกี้
เอะหลอด อี เอ็กซ์ พี เราอีกไกลเลยวะ
เฮ้ยเพื่อนช่วยเพื่อนหน่อยเร็ว
ช่วยกันปั๊มช่วยกันปั๊ม
เฮ้ยปกป้องเพื่อนดิ ไป
ไม่เอา level up แล้วพี่โต
ไป
เจ๊อย่างเท่
แต่มันแต่มันเบาไง มันเอาไว้แบบหนีมั้ง ทีละหนึ่งเอง
ไป จิ้วจิ้ว เกมนี้แม่งเหมาะกับมันสมองเรามากเลย โอ้ยโอ้ยเอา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 
ไอ้พวกเกมง่ายๆนะพี่นะ
เฮ้ย
อุ้ยเอาตาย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 
เอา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  เอาเอา
มาตรงนี้มาตรงนี้มันจะหยุดสตี
เฮ้ยบินยาวบิน
บินยาวดูผมด้วยดูผมดูผมดูไอ้สีแดง ดูดูจะบินขึ้นไปบนหลังคาแล้ว โอ้โอ้
เอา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 หลบก่อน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 
อ่าโดนเหยียบ แต่ skill นี่มันแรงไหมอะ
เอาชนระเบิดไอ้เหี้ยจะตาย
โอ้โดนเหยียบ
ไอ้เหี้ยจะตาย
เก็บมันน่ะเอาชมพู่ใครเก็บไปอ่ะ
ไอเอิร์ธไอเอิร์ธ
ไอ้เจ้าเราไปดูสีเขียวอีกแล้วอ่ะเมื่อกี้เราเรื่องสีเขียว
ผมเหรอ
ผมอีกแล้วเหรอ
มา
ดูดูผมดูผมบินบิน
จะตายเว้ยจะตายเว้ยตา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 ย
ตัวหาย ใครเพื่อนเพิ่งอับวันเนี้ย
พี่ฟ้า
โอ้ยกูจะตายอีกแล้วกูจะตายอีกแล้ว
โอ๊ยตายพี่ฟ้า
เฮ้ยชนะแล้วเหรอ อ้าว
นะ
มีแถมอีก
ลุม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 
มึงสู้เหรอฉันสู้เหรอ
คืบแม่ง
กระทืบมัน
จากเด็ก
เฮ้ย
ดิกระทืบ
ช่าง
ทุ่มทุ่มทุ่ม
มันกด S
คืบแม่ง
เอาเหรอ
โอ้โหเด็กช่าง
เฮ้ยจับทุ่มนี่จับทุ่มจับทุ่ม
เอา
เด็กช่างใครว่าสีแดงหัวแตก
ทุ่มจับทุ่มจับทุ่มไอ้เหี้ยตาย
เป็นไงเป็นไงโอ้โหยังไม่หมดอีก
ตาย เฮ้ยเงินเงิน
แล้วทำไมเงินเรามีห้าบาทเองอะกูเก็บเงินอย่างเดียวอะรอบเนี้ย
ก็ไม่เอาอะไรเลย
แทบจะไม่ต้องกด A อ่ะพี่
เกียหน้าเหวอกันเป็นเป็นแถว
โอ้โหบินก่อน
ไปไหนน่ะไอ้เหี้ย ยังยังยัง
ไอ้ต้นไม้นี่ตีได้นะ
เกมนี้แม่งเหมาะอารมณ์แบบ
ใช่ป่ะ
family มากๆอ่ะ
ยังไงพี่ชมพู่อ้าว
คือพ่อแม่ลูกเล่นเกมนี้ด้วย
เอาเจอแล้ว
โดนเหยียบ
กัน
เออ แบบพี่น้องเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยเกมนี้แม่งถูกมากถูกมาก
ตอนนี้ลดราคาอยู่มา
โอ้ถ้าติดมุมนี่เนียนเลยดูดูติดมุม
นี่มันแบบเหมือนเกมสมัยก่อนอะ ตีติดมุมอ่ะตีเรื่อย
เออ ไม่ให้ลุกไม่ให้ลุก
มันนอนอยู่ยุ่งกับมัน
บุกแม่งให้หมด
อืม อืมอืม เอามันติดมุมวะ
ลุมแม่งพี่
ตัวขาด
ไปไปไป อ้าวเพลินเลยมุมนี้เพลินเลยเพลินเลยเพลินเลยกูเพลินเลย
ๆ ไม่ได้ลงไม่ได้ลง
โอ้ยลงพื้น
เฮ้ยมัน มันตายแล้วมันตายแล้วเดี๋ยวจะคอมโบ
คอมโบเป็นดับเบิลเนสเลย ไอ้เรื่องมันตายอย่างวะนะพี่
เอาดิวะเอาดิวะเด้งเหรอเด้งเหรอเด้งสู้เหรอสู้มือเหรอสู้มือเหรอ
คือเลือดแม่งเป็นแสนอ่ะ
สู้มือเหรอไอ้สัสสู้มือเหรอเอ้ยหยุดดิหยุดดิตายยังเนี่ยตายยังเนี่ย
ตายแล้ว
ตายนานแล้ว
ตายไอชาติที่แล้วแล้วพี่
ตายยังตายยัง พอแล้วมั้งเฮ้ยตัง
เฮ้ยเงิน
เงินเว้ย้
โอ
ไอสัตว์แม่งไวยังวะ
ย
เฮ้ยถ้าเกิดเรา combo เยอะเรา
ยังไม่หมดอีก
combo เยอะมันจะได้เงินเยอะป่าวะ
เอาโหแทนที่จะเสียเวลากับประตูแล้วเมื่อกี้
เอาซะเมื่อยเลยเมื่อกี้
ไปตีอะไรตั้งนาน
ไปไปไป ไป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 มูบมูบมูบ
นุกบอกอยากเล่นด้วย
เข้ามาดิ
ได้แค่สี่
เอาเหรอ
โอ้เอิร์ธเวลอัพอีกแล้วว่าอะไรวะ
อุ้ยพี่
รอบหน้ารอบหน้า เกมแม่งกุ๊กกิ๊กมากอ่ะอ้าว
เฮ้ยโอ้โหดู
อ่า
กาเดียเตอร์กาเดียเตอร์เลยเนี่ย
แววดูแววแล้วจะไม่ใช่
โอ้เสียงเหรอเสียงคนน่ารัก
เอาไอ้สัส
เจ็ดเคนี่ตัวจริงว่ะ
ยี่ตัวโบ้ง
ตัวแป้งดิ
เอากูบินกูบินเพลินเลยเนี่ย
นี่ไงง่ายท้อง
โอ้ ย
โอ้ย
มีใครตายไหม
ยังยัง
จนติดอยู่ในดินนี่
เยี่ยมแม่งแม่งหัวเราะด้วย
เหลือแต่หัว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีบล็อกมีบล็อก
เช็ดเค
เอ้ยกด Q บล็อกเว้ยกด Q บล็อกเว้ยกด Q อะไรอะไรอะไร
อุ้ยเกือบโดน
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยตัวกูอยู่ไหนอะเฮ้ยตัวหา
เฮ้ยจะตายจะตายจะตาย
เฮ้ยกูไปตีอะไรตรงนู้นวะ เฮ้ยไอ้นี่มันบังอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผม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 
ใครตายไปหนึ่งคนวะ
ใคร ยังยังแต่เราจะตายแล้ว
อุ้ย
อ้าว
เดี๋ยวผมเป็นหน่วยยิงธนูให้
เฮ้ยถอยถอยถอย
เฮ้ยมัน มันกินอะไรวะ
เฮ้ยโอ้โหพ่นไฟตายเลย
อะไรวะเนี่ย
กด W กด W กด W
ชุบเพื่อนหน่อยเร็วชุบเพื่อนเร็วเฮ้ยแม่งบัง
เอาบิวอยู่ช่วยด้วย
ช่วยด้วยชุบเร็วชุบพี่มีใบ
โอ้ย
ไปมาช่วยผมหน่อยเร็ว
เฮ้ย
เฮ้ยมันเฮ้ยไอคนไอคนนอนคนนอนต้องกด
ต้องเคลียร์ก่อน
W ด้วยปะวะเอ้า
ใช่ใช่ เฮ้ยไม่ใครลงดินอีกแล้ว
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
นี่ฝาสู้อะไรกับมอนธรรมดา
ตัวอยู่ไหนวะเนี่ย
เราต้องตีพอสดิ skill แล้วลุ้มลุ้ม
ชมพู่ขอจะตายแล้ว
เอาขอโทษ
ใครเก็บวะ อีกลูกนึง เฮ้ยบูต่อ
ตายดิ
จะตาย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 
เฮ้ยพ่นไฟนี่แล้ว
ไปละ
<laughs> เงินเงิน
เสียงไมค์ใครวะ
อะไรวะ
เก็บเก็บของเร็ว
คนอะไรอ่ะ อุ้ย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 
ดู
โอ้โหรอเก็บพี่โอ้โหงานบวชเลยเนี่ยชอบ
อุ้ย รอเลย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 
เขาเรียกว่าโปรยทาน
โอ้ยทาน
เอ้ยอีกถุงนึงอ๋อรวยครับผมรวยสุด
มามามา เอ้ยเก็บรอบเดียวทันในโต้เลยเว้ย เอ้ยเมื่อกี้ใครไปตีเจ้าหญิงวะ <laughs> นังตุ๊บ
เรา เอ้านี่สู้แย่งเจ้าหญิงเหรอ
สภาพเจ้าหญิงนี่แม่งคนหน้าฟันทิ้งเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนสับ
เฮ้ยลองตีดิลองตี
เฮ้ย
อ๋อมันให้แย่งชิงเจ้าหญิงด้วยเหรอวะ
ใครทำเรา ใครทำเราวะ
โอ้
โอ้โหพี่ฟ้านั่งรู้อยู่คนเดียวดูดิดูดิดูดิ
เออพี่ป๋าแม่ง
อะไร
ฟันคนอื่นตายหมดเลยโหเซ็ง
อ้าว
เราฟัน
เอ้ยต้องมีปะทะมีปะทะเอาตายนะ
เอ้าไปแล้วไอ้สัตว์
ตายพี่โต้ดิพี่โต้
ไปแล้วเว้ย
พี่โต้กระโดดดิ ธนูพี่โต้กดดีพี่ยิงธนู
ไม่มีธนู
เอามันมีทุกคนดิ
ไอ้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  มาดิวะมาดิวะ โอ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
เอาล้ม
นี่ไง
ล้มล้มล้ม
แล้วล้มแล้วเรียบร้อยหัวขาด
โอ้ยเหี้ย
เมื่อกี้เรา
เฮ้ย
เอ้า
หายเต็มเต็มอ่ะ
โอ้โหจูผ่านหน้ากาก
โหแล้วกูตีตีตายหมดเลยกูก็งงใครตีกูวะ ทำไม เอ็กซ์ พี กูได้แค่เนี้ย เอาไอ้ unlock ตัวสีขาวด้วยเว้ย
การ ได้ตัว
เฮ้ยมีมีเพิ่มมีเพิ่มไอ้นี่ด้วยเหรอวะ
อัพแตด
อ้าวแล้วทำไมเราต้องมานั่งดู gamble เพิ่ม stat ด้วยอ่ะ
เออว่ะ
ทีละคนดิทีละคน
อ้าว ใช่เหรอ
งงว่ะ
ทีละคนทีละคน
อ๋อทีละคนทีละคน
ทำไม
อาจินี่ช่วยอะไรวะ
ตีไวมั้งพี่
นี่มันสาย balance นี่ว่ะ
แต่ balance ไว้ก่อน เล่นไม่เป็น
ไอสัตว์
เฮ้ยมีสองปี
เฮ้ยใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆ
มีสองร้อย
ทำไมมีสองอันนี่อ่ะ
สองอัน
พี่โหดูพี่เวลสองเขาไปเวลสามเวลสี่กันแล้ว
พี่โอ้โหอับเฉาอ่ะพี่
อะไรวะไม่เล่นแล้ว
ไม่เล่นละ
ไอสัตว์ไปเลย
สองร้อยหมดแล้วพี่
ไอ้มีสองอัน
โอ้โหแล้วดูดินี่ขาดแค่สองเองอ่ะสามร้อยเก้าสิบแปดอ่ะไอ้จัด
อ่ะ